สวัสดีค่ะ เจอกับครูหลินนะคะ ในตอนเช้าๆนะคะ วันทำงานเนาะ ก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆอะค่ะ ให้พวกเราฟังกันทุกๆเช้านะคะ ถ้ามีเวลาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะตื่นกันตอนเช้าใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์งานวิจัยในบทที่สองกันนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ทุกท่านเนี่ยได้เข้าไปเรียนใช่ไหมคะ ได้เข้าไปเรียนในการเขียนงานวิจัยโดยใช้ AI นะคะ เป็นตัวช่วยในการเขียนทั้ง ห้า บทเนาะ วันนี้ก็จะมา พูดถึงบทที่สองกันนะคะว่าเราเนี่ยจะเขียนงานวิจัยบทที่สองได้ ได้ยังไง แล้วเราจะวิเคราะห์แนวทางในการเขียนงานวิจัยได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาเรารีวิว literature เนี่ย เวลาเราให้ AI นะคะ ช่วยเขียนเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องออกคำสั่งนะคะ โดยบอกว่าช่วยเขียนหัวข้อในการทบทวนงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ ในบทที่สองนะคะ AI เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจนะคะว่า เอ๊ะ บทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่ บทที่ห้า เนี่ยคืออะไร เราก็สามารถที่จะออกคำสั่งว่าช่วยเขียนหัวข้อที่ต้องทบทวนนะคะ Review Literature เนี่ยในบทที่สอง มีอะไรบ้างนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ AI ก็จะเขียนให้เราเนาะ เขียนให้เราเยอะมากเลยอะค่ะนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องทบทวนงานวิจัยเนี่ยเรื่องอะไรบ้างนะคะ พอ AI เขียนให้เรา เอ่อ บอกหัวข้อที่เราต้องทบทวนนะแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือว่าเราจะต้องหางานวิจัยนะคะ หางานวิจัย การหางานวิจัยเนี่ยเราสามารถที่จะหาได้จากเว็บไซต์ไหนบ้างนะคะ จาก เอ่อ Google Scholar Semantic Scholar นะคะ แล้วก็ Rapid Research นะคะ หรือแม้กระทั่งในฐานข้อมูล Scopus นะคะ ต่างๆ Elsevier ไอ ทริปเปิล อี อะไรพวกนี้ค่ะ นะ เราสามารถที่จะหางานวิจัยนั้นนะคะ แล้วก็ให้ AI เนี่ยช่วยวิเคราะห์นะคะ หรือว่าเขียนเนื้อหาในบทที่สอง ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องให้กับเราเนาะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า มีคนถามว่า เอ๊ะ ครูหลินคะ ในการหางานวิจัยเนี่ย หางานวิจัยเนี่ย ทำไมครูหลินถึงแนะนำให้ใช้ Rapid Research นะคะ มัน แล้วมันต่างอะไรนะคะ จาก เอ่อ ฐานข้อมูลใน PubMed นะคะ ใน เอ่อ ใน Scopus นะคะ ใน ในไหนคะ ใน Google Scholar Semantic Scholar แล้วมันแตกต่างยังไงนะ แตกต่างยังไง ทั้งๆที่เราก็สามารถที่จะหาจาก Google Scholar ได้ ทำไมต้องหาใน หาในไหนคะ Rapid Research อีกนะคะครูหลินก็อธิบายนะคะในในนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะคะว่าการหาข้อมูลงานวิจัยใน Rapid Research เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะหางานวิจัยได้เยอะได้เยอะในครั้งเดียวนึกออกไหมคะได้เยอะในครั้งเดียวแล้วก็มีอ้างอิงที่สามารถเชื่อถือได้นะคะสมมุติว่า สมมุติว่าเราทำวิจัยนะเราทำวิจัยในเรื่องของการอะไรนะคะการดูแลนะคะการดูแลผู้ป่วยนะคะการดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เราต้องการหาข้อมูลการดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเอ่อเวลาเราเข้าไปที่ Google Scholar นะคะเราก็คีย์นะมันก็จะออกมาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องถูกไหมคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องนะคะแต่ว่าพอเราหาใน Semantic Scholar ก็เหมือนกันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเหมือนกันหรือว่าอยู่ในฐานอื่นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องคือเราหาได้ทีละเรื่องอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปหาใน Rapid Research นะเราก็จะพบว่าเราสามารถหางานวิจัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยที่เราทำเนี่ยได้ครั้งเดียวเนี่ยนะคะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เรื่องเลยทีเดียวเอ๊ะสิ่งที่เราหาเนี่ยมันไม่ใช่เพียงหาแค่อ่ามันไม่เพียงแค่ได้แค่อะไรนะคะได้แค่อ้างอิงนะคะแต่ว่าเราหาพร้อมกันเนี่ยสมมติเราหาพร้อมกันห้าสิบเรื่องเนี่ยเราได้ abstract นะคะได้ abstract ได้อ้างอิงที่สามารถที่จะ trace back trace back คือตรวจสอบกลับไปได้ว่าเอ๊ะมันมาจากไหนนะคะมันมาจากไหนเราอาจจะไม่ได้ full คือเราเราสามารถได้ full paper เป็นเรื่องๆแต่ว่าเราสามารถที่จะหางานวิจัยจาก Rapid Research ทีเดียวพร้อม abstract เนี่ยนะคะห้าสิบเรื่องหกสิบเรื่องหนึ่งร้อยเรื่องนะคะแล้วยังไงต่อคะครูหลินนะคะเราก็จะมาเชื่อมโยงการวิเคราะห์งานวิจัยในบทที่สองสมมุติว่า Rapid Research เนี่ยหางานวิจัยให้เราเนี่ยหนึ่งร้อยเรื่องนะคะหนึ่งร้อยเรื่องและงานวิจัยนั้นมี abstract เรียบร้อยมีที่มาที่ไปเรียบร้อยนะคะเรามีหัวข้องานวิจัยอ่าสักสิบหัวข้อแล้วกันนะคะสิบหัวข้อเราสามารถที่จะให้ AI นะคะเขียนเนื้อหาจากงานวิจัยที่เราค้นหามาหนึ่งร้อยเรื่องนะคะแล้วก็ให้ AI เนี่ยเขียนว่างานวิจัยแต่ละเรื่องเนี่ยอยู่ในหัวข้อไหนของบทที่สอง นะคะ งงไหมคะ อยู่ในหัวข้อไหนของบทที่ สอง มันก็จะรันออกมาเลยนะคะว่า เอ๊ะ งานวิจัยที่เราหาเนี่ยอยู่ในหัวข้อไหนของบทที่ สอง เนาะ นอกจากนี้ค่ะ พอมันเขียนให้เราเสร็จนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่า อ๋อ ดีมากเลย <chuckles> แม่เจ้ามันดีอะไรขนาดนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเขียนอ้างอิงให้เราด้วย เขียนอ้างอิงให้เราด้วยนะคะ เขียนเนื้อหาให้เราด้วย เราสามารถที่จะตรวจสอบเนื้อหาไปยังต้นขั้วนะคะ ต้นขั้วนะคะว่า เอ๊ะ มันตรงกันไหมนะคะ มันตรงกันไหม นี่คือข้อดีนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เราเนี่ยต้องการเนาะ เราต้องการที่จะให้มันวิเคราะห์เนาะ ให้มันวิเคราะห์ในระบบ Pico นะคะ Pico นะคะ ทำเป็นตารางการวิเคราะห์ หรือว่าทำเป็นตารางการวิเคราะห์ตัวแปรเนี่ย เราก็ทำได้ไม่ยากค่ะ เราก็ทำได้ไม่ยาก ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์นะคะ ใช้ AI เป็น วิเคราะห์เป็น แล้วก็นำมาสร้างตารางเป็นวิเคราะห์ สมมุติว่าเรา เรา คือ คือเวลาเราไปส่งอาจารย์เนี่ย อาจารย์เขาก็บอกว่า เออ เธอวิเคราะห์งานวิจัยมาเยอะ ๆ หน่อยสิ เยอะ ๆ หน่อยสินะคะ แล้วก็ให้ตารางใน ทำตารางในการวิเคราะห์เนี่ยเป็นยังไงคะ Population คือใคร Method คือ เอ่อ ทำอย่างไร Outcome เป็นอย่างไรนะคะ สุดท้ายเราก็ปวดหัวนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เออ เราอ่านงานมาเยอะนะ เราอ่านงานมาเยอะนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า เออ ให้วิเคราะห์ Gap ด้วย ยิ่งปวดหัวหนักเข้าไปอีก <chuckles> นึกออกไหมคะ ยิ่งปวดหัวหนัก ให้คุณเกาหัวเลยเนี่ยนะคะ ยิ่งปวดหัวหนักเข้าไปอีก แล้วสุด สุดท้ายแล้ว Gap คืออะไรนะ บางคนได้มาเป็น ยี่สิบสามสิบ หน้านะคะ คือสมัยนี้อะเนาะ ต้องบอกว่าสมัยนี้อะเนาะ เราใช้ AI ในการวิเคราะห์นะคะ เรา เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเองนะคะว่า เอ๊ะ แต่ละ แต่ละเรื่องนี้มันมี Gap ยังไงเนาะ นะคะ คือยก ยกตัวอย่างง่าย ๆ นะคะ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เนาะ เอ่อ ในอดีตเนี่ย เวลาเขาวิเคราะห์ฟิล์มเอกซเรย์เนี่ยนะ วิเคราะห์ฟิล์มเอกซเรย์เนี่ย เขาจะต้องให้ ให้หมอนะ train หมออ่าน อ่านฟิล์มเอกซเรย์นะคะ สองพัน ใบ สามพัน ใบนะคะ กว่าจะมาเป็นหมอเอกซเรย์ที่เชี่ยวชาญได้นะคะ แต่ว่าพอ AI เข้ามาเนี่ย เขาให้ AI เนี่ยอ่านฟิล์มเอกซเรย์เป็นหมื่นเป็นแสน ฟิล์มนะคะ AI ก็สามารถที่จะอ่านได้ แล้วก็วิเคราะห์ได้ว่า เห็นฟิล์มนี้แล้วมัน มันมี Gap มันมี disease มันมีโรคยังไง แป๊บเดียว อันนี้ก็เหมือนกันค่ะนะคะ เราให้ AI เนี่ยอ่านงานวิจัยนะคะของเราเนี่ย เป็นร้อย เป็นร้อยเรื่อง AI ก็สามารถจะสังเคราะห์ออกมาได้ว่า เอ๊ะ Gap Analysis ในงานวิจัยที่เราให้ AI อ่านเนี่ย มันมี Gap อะไรนะคะ ซึ่ง Gap นั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำมาเขียนในบทที่ สอง ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญก็คือว่า เราสามารถที่จะตาราง สร้างตารางวิเคราะห์ตัวแปร ที่เกี่ยวข้องในงานวิจัยนั้นได้ นะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ทุกคนก็จะได้เรียนกันนะคะ ได้เรียนกันนะคะ ในวันที่ สิบหก นะคะ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะ ใน ในหัวข้อนี้คุณหญิงจะบอกให้นะคะ พลาดไม่ได้เลย เพราะอะไรคะ เพราะมันเป็นแบบสุดยอดเคล็ดลับวิชาเลยนะ ในการเขียนงานวิจัยบทที่สองนะคะ จะหาให้คนอื่นมาสอนเหรอ เขา เขาจะเข้าใจไหมว่า Theoretical Framework คืออะไร Conceptual Framework คืออะไร แล้วตัวแปรที่เกี่ยวข้องคืออะไร Pico คืออะไรนะคะ นี่คือ เอ่อ ต้องบอกว่าการที่เราจะสอนได้เนี่ย เราก็ต้องแบบ อืม นะคะ คือเชี่ยวขนาดหนึ่งนะคะ ตรวจงานมาเยอะ อ่านงานมาแยะ นะคะ แล้วก็ชอบงานวิจัยนะ ซึ่งครูหลินเนี่ยจะมา สอนให้พวกเรานะคะ สอนให้พวกเรา หนึ่งทุ่มวันที่ สิบหก นะคะ ใครสามารถเรียนได้ไหมอะคะ คือคนที่เคยเรียนนะคะ ใน ในรุ่น ห้า เนาะ การเขียนงานวิจัยรุ่นที่ ห้า นะ ซึ่งวันนั้นเราก็สอนกัน หก ชั่วโมงเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ เนื้อหามันยัง มันต้องเพิ่มอีกเนาะ มันต้องเพิ่มแบบเน้นๆ เน้นๆนะคะ ก็เลยแยกหัวข้อนี้นะคะ มาสอนให้สำหรับใครที่สนใจเข้ามาเรียนในการเขียนงานวิจัย ห้า บท แล้วก็วิเคราะห์งานวิจัยในบทที่สอง ให้ร้องว้าวกันดีไหมคะ จะได้เห็น Gap Analysis เนาะ จะได้เห็นตารางการวิเคราะห์งานวิจัย จะได้เห็นการสังเคราะห์ตัวแปรที่เกี่ยวข้องออกมานะ ใครอยากเรียน กดหัวใจให้หน่อยซิ ใครอยากเรียนอะนะ เออ นะคะ แล้วก็อยากจะเรียนรู้วิธีแบบนี้ก็ทักกันมาได้ทาง inbox ทางหน้า Facebook ทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วนะคะ หาทาง YouTube ก็ยากยากนะคะ เวลาเขา เขาบอกว่าเนี่ย จะไปดูทาง YouTube ที่ ที่ครูหลินสอนอะ สอนยังไงไม่มีอะค่ะ นะคะ คืองานแต่ละงานเนี่ย ครูหลินต้องพัฒนาตัวเองอย่างมากเลยนะ นี่ถ้าใครเห็นหนังสือด้านหลังนะคะ จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับงานวิจัยเนี่ยเพียบเลยนะคะ เพียบเลยนะด้านหลังเนี่ย นะคะ เนี่ย นะคะ เนี่ย เพียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะมาสอนพวกเราเนี่ย ครูหลินต้องอัปเกรด <laughs> นะคะ อัปเกรดความรู้แล้วก็วิธีการ จากการตรวจงานนักเขียนทุกวันนะคะ จากการ ไลฟ์สดทุกวันนะ มาให้พวกเราได้เรียนรู้กัน เจอกันวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ สนใจทักมาทาง inbox นะคะ ทาง Facebook หรือว่าทาง LineID นะคะ at a writer to research นะคะ สำหรับคนที่เรียนงานวิจัย ห้า บทมาแล้วนะคะ ในรุ่นที่ ห้า ทำไมต้องเป็นคนที่เคยเรียนมาแล้วคะ เพราะว่าใน ในคอร์สนั้นเนี่ย ถ้าใครเคยเรียนเนี่ย เราสอนกันถึง หก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ได้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว แค่มาเพิ่มพลังนะคะ เพิ่มพลัง เพิ่มความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์งานวิจัยในบทที่ สอง กันอย่างเน้น ๆ อีกทีหนึ่งนะ สนใจก็ทักกันมาได้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่า นะคะ หลายคนเข้ามาตื่นเช้านะเนี่ย พวกเราตื่นเช้านะเนี่ยนะ เยี่ยมมากเลยอะนะคะ อ๋อ เนี่ยใคร ใครที่ตื่นเช้ามาฟังครูหลินนะ ขอให้ ขอให้ทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วกันนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ